สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอคุณครูป๊อปอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูป๊อปจะมาสอนเด็กๆทำพวงองุ่นแสนสวยของเรานั่นเอง สวยไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆชอบ เด็กๆ ไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ แบบกระดาษที่เตรียมไว้ กระดาษสี สีไม้ กาว เด็กๆ เตรียมวัสดุอุปกรณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ คุณครูป๊อปจะแจกองุ่นให้เด็กๆ2อันนะคะ ให้เด็กๆระบายสี อันนึงสีม่วง เด็กระบายเลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงสีเหลืองหรือเขียวๆนะคะ เด็กๆ พอเด็กๆได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะมาทำพวงองุ่นกันค่ะ เด็กๆนำกาวนะคะ มาผ่ารอเลย เด็กๆม้วนแบบนี้ไว้นะ เด็กม้วนเป็นไหมแบบนี้นะคะ เด็กทากาวที่ปลายเลย ทาที่ปลายด้านในนะคะ แล้วเราก็กดทับลงมาแบบนี้ นี่เราก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้เลย ทำได้ไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำทิ้งไว้ให้หมดเลยนะคะ ทั้งสีม่วงแล้วก็สีเหลืองเลย มาต่อสีเหลืองกันเลยขั้นตอนต่อมานะคะ เด็กๆนำที่เราม้วนไว้เมื่อกี้ใส่พยัญชนะไว้นะคะ เราจะมาติดลงบนองุ่นกันเลย สีม่วงเราก็ใช้พวงองุ่นสีม่วง สีเหลืองที่เราระบายสีไว้เราก็ใช้สีเหลืองนะคะ เด็กๆครูป๊อปจะทำสีม่วงก่อนนะ เด็กนำกาวมานะคะ ทาลงไปที่องุ่นเลย ทาให้ทั่วนะคะเด็กๆ พอเราทาเสร็จแล้ว เรานำที่เราม้วนไว้เมื่อกี้แปะลงไปเลยค่ะ เด็กๆแปะตามลูกองุ่นเลยนะคะ นี้เราก็จะได้พวงองุ่นแล้ว ต่อไปเราจะไปทำสีเหลืองกันนะคะ เด็กๆทำเหมือนกันเลยค่ะ นำกาวมาทาที่ องุ่นนะคะ พอเด็กๆทาเสร็จแล้วเด็กๆนำกระดาษที่เด็กๆม้วนไว้นะคะ แปะลงไปเลย แค่นี้เราก็จะได้ องุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆว่าพวงองุ่นของเราไม่ยากเลย เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูป๊อปดูนะคะ และผลงาน2ชิ้นนี้เด็กๆเก็บไว้ที่บ้านได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย